เราจะรักษาวินัยให้ถึงเป้าหมายได้ยังไงคะโค้ช ผมไม่ค่อยมีวิธีการในการรักษาวินัย แต่ผมเป็นคนซีเรียสกับการตั้งเป้าหมาย อะไรที่ผมไม่อยากได้ ผมจะไม่พยายามเอามานับเป็นเป้าหมายชีวิต นะฮะ ชีวิตผมอาจจะดูไม่ค่อยทะเยอทะยานอะไรมากนะครับหมายความว่า ถ้าเคลียร์กับตัวเองแล้วว่าไม่ได้อยากได้สิ่งนั้น อย่าเอามันมาเป็นเป้าหมาย อย่าไปดู Facebook คนอื่นมากเกินไป แล้วก็เห็นว่าคนอื่นเขามี แล้วเราก็ไปอยากได้เหมือนเขา ทั้งๆที่มันไม่ใช่ความสุขในชีวิตเรา มันไม่ได้มาเติมเต็มตอบโจทย์อะไรในชีวิตเรา ถ้ามันมีเป้าหมายของเราเองนะมันทรงพลังของมันน่ะ เราอยากได้เพราะต้องการให้พ่อแม่มีชีวิตที่การเงินที่ดีขึ้นสบายขึ้นถูกไหมฮะ แล้วเราเป็นคนรักพ่อแม่เราจริงอะนะครับ เราไม่ได้แบบรักแต่ปาก เรารักครอบครัวเรารักแฟนเรารักลูกเรา ไม่ได้รักแต่ปาก พลังมันจะเยอะเอง วินัยมันมาเอง ทีนี้ไอ้คำว่าวินัยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะ ไม่ได้มันวินัยไม่ใช่สิ่งที่ ผิดพลาดหรือเพี้ยนไม่ได้เลย นะยกตัวอย่างเช่น ตั้งใจจะเก็บเงินทุกวันอย่างเงี้ยสมมุตินะผมเอาสุดโต่งนะเก็บเงินทุกวันวันละ100บาทอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนไม่ได้เก็บก็ไม่ต้องไปตีอกชกหัวอะไรหรอกครับมันไม่ได้เป็นการผิดวินัยอะไรร้ายแรง แต่วินัยมันคือแบบนี้ฮะวินัยมันคือการมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้บรรลุ ตามเป้าหมายที่เราอยากจะได้ แล้วก็มีบางวันที่เราเป็นมนุษย์อะมนุษย์มันก็จะมีอยู่แล้วเนาะก็คือขี้เกียจ นะมันก็จะมีขี้เกียจบ้างแล้วก็ขี้ลืมนะก็อาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจไปบ้าง ก็ไม่เป็นอะไร แต่คนที่มีวินัยเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรจะมีความสามารถในการดึงตัวเองกลับมาให้อยู่ในลู่เดิมได้ เพราะฉะนั้นใน365วันถ้าเราทำได้สม่ำเสมอ300วันมันก็อาจจะไม่ได้เลวร้าย250วันมันก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายก็ได้มันก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมาประมาณหนึ่งและไอ้ผลลัพธ์ที่ดีมันก็เป็นกำลังใจ ทำให้เราอยากจะเดินไปสู่เป้าหมายต่ออย่างเช่นเราบอกว่าจะเคลียร์บัตรเครดิตนะเคลียร์หนี้บัตรเครดิตให้หมด5ใบในปีนี้ตั้งเป้าหมาย ทยอยจ่ายขั้นต่ำเก็บเงินคอยโปะถูกไหมฮะ ถ้าจบปีปรากฏว่าปิดไม่ได้5ใบ มันปิดได้แค่2ใบอะไรเงี้ยก็อย่าไปถือว่าตัวเองเป็นคนเลวร้ายอะไรเลยนะก็ปีหน้าก็เหลืออีก3ใบก็ปิดมันซะแค่นั้นเอง นะฮะ คือ ผมเองก็เป็นคนที่ศึกษาเรื่องของการ ศาสตร์ของการประสบความสำเร็จมาเยอะพอสมควรนะเนาะ สุดท้ายแล้ว ผมคิดว่า ความเป็นเหตุเป็นผล ของมนุษย์เนี่ยมันน่าจะดีที่สุดแล้วหมายความว่า ก็เขาเรียกว่าอะไรนะให้อภัยตัวเองบ้างรักตัวเองบ้างอะไรเงี้ย พอบางทีไปฟังกูรูความสำเร็จมาก คุณจะต้องมุ่งมั่นสู่เป้าหมายคุณจะต้องโฟกัสคุณจะต้องอะไรไม่รู้อะนึกออกไหมเวลาพูดแล้วมือมันจะเยอะๆหน่อย นึกออกไหมฮะ ตัวมันก็ทำไม่ได้หรอก ตัวมันก็ทำไม่ได้ ถูกไหมฮะมนุษย์ก็มีบางวันที่เรารู้สึกว่าแม่งหมดน่ะมัน วันนี้อะไรอะไรแม่งไม่เหมือนที่กูคิดไว้อะแม่งหมด มันก็ไม่อยากจะทำแล้วบางทีมันก็อาจจะเกิดอะไรนะฮะ after shock ไปอีก 2-3 วันถูกไหม มันก็ <chuckles> พินาศไปอีก2วันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วก็แบบ เออว่ะ ถ้าอย่างนี้กูก็คงไม่ได้อะไรสักอย่างนึงอ่ะมันก็ดึงตัวเองกลับมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะฮะแล้วก็เริ่มทำใหม่ ผมคิดว่า ความสามารถในการดึงตัวเองให้อยู่กับเป้าหมายให้อยู่กับสิ่งที่จดจ่อให้อยู่กับสิ่งที่โฟกัสและตั้งใจจะทำได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ นะครับมีความเข้าใจในตัวเองผิดพลาดก็รู้จักให้อภัยตัวเองแล้วก็เป็นไงฮะกลับมาสู่ลู่ทางเดิมแล้วก็ยังเดินต่อเพื่อจะไปถึงเป้าหมายให้ได้ผมคิดว่าแค่นี้มนุษย์ก็แค่นี้ นะครับคืออย่าใจร้ายกับตัวเองนักเลยวะนะฮะผมนี่ก็เป็นเล่าให้ฟังขำๆบางทีแบบ ตั้งเป้าหมายจะลดน้ำหนักอะไรเงี้ยนะครับพอดีนั่งดูซีรีส์กับแฟนแล้วมันก็เนาะหิวอะ <laughs> บอกตัวเองว่าจะไม่กินหลัง6 โมงใช่ไหม แต่มันก็นะก็กินบ้าง เวลาไปห้างก็บอกตัวเองว่าอย่าซื้อของมาเก็บไว้เยอะสิพอซื้อของมาเก็บไว้เยอะเราก็อยากจะกินมันใช่ไหมแต่มันก็อดไม่ได้มันก็มีบ้าง นะแต่พอ หลุดไปสัก 3-4 วันแล้วก็ไม่เราจะกลับมาอะไรเงี้ยนะผมว่า มนุษย์ประมาณนี้วะประมาณนี้วะนะครับอย่าไปใจร้ายกับตัวเองเกินเหตุเลยวะนะครับ นะมีความสุขกับเป้าหมายดีกว่า